Till the end, knowing who I am, I make the battle of the honor, soldiers never cry.
เกมอะไรที่ผมไม่ได้เล่นมาอย่างยาวนาน เกมอะไรที่เป็นเกม MOBA แต่ทว่ามีความรู้สึกไม่ดีกับมัน เกมอะไรงั้นหรือ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ ROV ไม่ได้เล่นกี่ปีกี่ชาติแล้ววันนี้ <laughs> ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass แล้วก็ ROV นะครับ วันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะเล่นตัวอะไรดี เพราะว่าไม่ได้เล่นนานมากนะครับ ฝีมืออาจจะแบบ ถ้าน้องว่าพี่กากโอเค พี่กากก็ได้ <laughs> ดูเงินมี200เหรียญ <laughs> คือไม่ได้เล่นนานมากนะครับ โอเค เราจะกลับไปจับซานิสเหมือนเดิมไหม หรือจะเป็นตัวอื่น แบบว่าโมทอส จะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นยังไง ปะ เลเวล33แล้ว น้องบางคนบอกว่าอาจจะไม่เกี่ยวกับเลเวลนะพี่อาจจะเกี่ยวกับ rank ที่เราอาจจะเจอบอทอะไรแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้อ่ะเล่น กดช้าแบบนี้ผมว่าคนแล้วล่ะ น่าจะใช่ น่าจะชัดเจนแล้วล่ะ โอเค คนชัวร์ๆแบบนี้ เด้งออกแล้วรอบนึง เพราะว่ามีคนไม่กด โอเค รอบ3 <laughs> มาดูก่อน มีคนกดแวนไปแล้วนะครับ คนแรก ซานิดดิมมีคนป่าแล้วนะครับ ไรซ์ ไรซ์เปลี่ยนไปแล้ว มอทอสสินะ ไม่มีใครป่าแฮะ เดี๋ยวกดดูก่อน กูกดมอทอส
Fight for a brighter tomorrow.
ไม่มีคนกดป่าแฮะ ฟูเอดีซานิด
My spear shall deliver justice.
แล้วมีคนกดป่าทีหลังอะไรวะ โอเคได้วูคองกูเปลี่ยนเป็นมอทอส
For a brighter tomorrow.
โอเค ฟูไฟ เนี่ยอะไรของพวก สรุปทีมผมไม่มีป่า
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ภาษาไทยด้วยเหรอ เอ้ยเอ้ยกดไม่ได้อะไรอ่ะโอเคได้ละได้ละ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เลนบนงั้นหรือ โอ้ภาษาไทยเยี่ยม สู้กับศัตรูไปด้วยกัน ไม่มีใครมาบนเลยเหรอวะ
Have faith in your strength.
โอ้โว้โว้ย้อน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 
Dragon and Slayer have appeared.
ใจเย็นเพื่อนโอ้ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น มาหาเราสิเพื่อน มาหาเราสิ เราจะ last shot นะ ยะ โอเคโอเคได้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 ฮึบ
Double kill. Incredible!
เยี่ยม <laughs> เดี๋ยวขึ้นไปหายอนต่อ เหมือนมันรู้แฮะ อะไรตัว ผมไม่ได้เล่นนานนะครับผมไม่รู้ ถอยก่อนเพื่อนล่อมันมาลึกๆเออ นั่นแหละอันนั่นแหละสวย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 ไหนไหนยอน มาสิเพื่อนมาเพื่อน เพื่อน เยี่ยม มึง feel the sun ไป เขามีเพื่อนมา บัตใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ ผมไม่ได้เล่นนานนะผมไม่รู้อ่ะ
My life
ฮึบ
for my people.
ฮึบ ฮึบ มาแล้วเยี่ยมงั้นแหละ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  ฮึบฮึบ here we go here we go here we go ตาย go
โจมตีดัก รวมตัว
รวมไหนเล่า
กำลังไป
ไปไหนเล่า
โจมตี
เดี๋ยวแป๊บนึง
นาครอส
โอ้จบตีนาครอสโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ย้อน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  เอาไหมย้อนเอาไหมฮึบ ฮึบ โอ้โห flicker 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 โอ้โหย้อนโอ้โห anti anti โอ้ย้อน anti โอ้โหว้าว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 ตาย <laughs> โอ้ โอ้
Dark Slayer ยังไม่เกิด
ว้าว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  เอาบ่อ
Your tower has been destroyed.
โอ้ถอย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  ความจริงไม่ใช่อะไรนะครับแกล้งถอย แกล้งถอยแกล้งถอยแกล้งถอย โอ้ แกล้งถอยไม่ได้แล้วนะคอนก็มา
Life for my people.
ถอยจริงแล้วตอนนี้ <laughs> กดอีโมดตรงไหนวะ <laughs> ก็ไม่เล่นเกมพวกนี้ต้อง toxic วะโอ้ล่
An ally has been defeated.
อ มีการล่อมีการล่อนะครับมีการล่อไม่กูรอ
Your team has destroyed a tower.
ulti กูอยู่ เอายังยืนล่ออยู่เลยอ่ะ ได้จัดให้
Has been defeated.
<laughs> มานะคอสมึงมา ไม่สินะ <laughs> นายป๊อตเงินหรือ นาคอสยังอยู่เอาไปละ
In your strength.
เร็วเหลือเกินนะนายเนี่ยฮะ เดี๋ยวเราขอป้อมอีกสักป้อมก่อนนะ อ๋อมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว มันขึ้นมาแล้วท่านผู้ชม
The face of evil.
งั้นเดี๋ยวเราลงไปกลางดีกว่า แล้วทำไมกูต้องเก๊กเสียง พี่เก๊กเสียงเหรอฮะนี่ตอนนี้เก๊กจริง ดูแมปแป๊บโอเคเข้าได้ สวัสดีนาคอส
Tower.
<laughs>
Dominate.
ตัวอะไรวะเนี่ย เวเลตเหรอไม่น่าจะใช่ตัวอะไรวะ ผมไม่ได้เล่นนานนะครับอย่าว่าผมไม่รู้ แวนเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเราแทงให้
Your tower has been destroyed.
ป้อมกูแตกแล้ว ย้อนก็มาแล้วโอ้ ว้าว ว้าว
Enemy onslaught.
โอ้สองตัวเลยเหรอ
Down.
ฮะ เรียบร้อย
Kill.
เรียบร้อยเยี่ยม
Enemy has been defeated.
สนไหมนาคอสสนไหมสนไหมไม่สนได้
An ally has been defeated.
โอเค รู้สึกว่าบนจะโดนบุกอะไรเงี้ย
Your team has destroyed a tower.
โอ้โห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  โอ้ยแม่งยิงรัวมากตัวอะไรวะเนี่ย ไม่ใช่ยอนนะครับอีกตัวนึงอะที่ผมสงสัยโว้โว้โว้ริโบริโบริโบ ริโบ เฮ้ย
Ally has been defeated.
โอ้ตาย กูละตายทีนี้ เออ ริโป้ทำไมนายทำแบบนี้ ทำไม นายถึงเดี๋ยวมีใครช่วยชวนไหมเทรน โอ้ริโป้เอาอีกแล้วริโป้ริโป้เอาอีกแล้ว
Ultimate. An enemy has been defeated.
ริโป้มึงเปรี้ยวอ่ะ มึงใจเย็นๆ <laughs> เปรี้ยวเกินไปละ เอาตัวนี้เลยเพื่อนมาจัดมาจัดมาจัดมา แอนตี้มาแล้ว อย่าเพิ่งปะเร็วเร็วเร็วโอเคมา
Will have order.
เฮือ เฮือมาสิเพื่อนเพื่อน โอเค
Legendary!
อย่างนั้นสิเพื่อนไหม กลับบ้านแป๊บลักรออยู่
Ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เฮ้อ
An ally has been defeated.
โอ้ไม่ไหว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 
Legendary! An enemy has been defeated.
เพื่อน
Enemy onslaught.
แทงยังจะตายเลยนายจะออกหน้าไม่ได้นะเพื่อน ไหวไหมเพื่อนโอเค จ้ารู้แล้ว
Have faith in your
รวมตัว
โอเครวมก็รวมโอ้โหรวมไม่ได้ โดนมันจิ้วน้ำแปะแปะแปะอยู่เนี่ย ตัวอะไรจิ้วจิ้วน้ำอยู่เนี่ย โอเคมา ถ้างั้น รีบอีกแล้วรีบอีกแล้วเพื่อนกูเนี่ยรีบรีบเหลือเกินแต่ละคนเนี่ย
Tower has been destroyed. Enemy bloodbath.
โอ้โหตายเพื่อนกูก็ตาย
An enemy has been defeated.
โอ้โหมีก่ออีกมีก่ออีกอ้า
Double kill.
โอ้โห
Enemy triple kill.
โอ้โห ตายแล้วกูจะชนะยังไงทีนี้
Tower has been destroyed.
ฉันรู้เพื่อน ให้ฉันทำยังไงล่ะ
โจมตี
ฉันทำดีที่สุดแค่นี้แหละ และฉันก็จะตายหายอยู่แล้ว เป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับที่กลับมาเล่น ROV อีกครั้ง หอย <laughs> ถอย โอเค Legendary โอเค
Fight for a brighter tomorrow.
MVP ผมไม่ได้ดูสถิติเลยว่าฆ่าไปกี่ตัวเนี่ยเล่นแบบเพลินๆ แต่ก็แพ้นะครับ เดี๋ยวตะกี้มีระบบคู่หูด้วยเหรอ ไม่ตึงนะครับ อันนี้คือมึง AFK ใช่ไหม ถึงว่าโธ่ โอเค สกอร์รวม23ผมฆ่าไป10อีกฝั่งฆ่าไป15ขอบคุณ ROV โอเคนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอบคุณผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ผ่านหน้านะครับบาย สวัสดีครับเจ